I met you in the
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อ่ะขอดูข้างในอีกทีนึง
Today's menu is ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
กิ๊บกำลังมา
อีเบลเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้
แต่งหน้ายัง
เอาแล้วค่ะ
เก่งมากพร้อมตั้งสี่ห้านาทีก่อนเริ่มต้น
มาดูกันว่าใครได้วานิลาค่ะ
อ่ะมา
อ่านชื่อเลย
อ่ะหนึ่งคุณรัตดาค่ะ
คุณระดาไป
คุณนิ่มค่ะ
คุณนิ่มไปค่ะ
คุณยุทธค่ะ
คุณยุทธไปค่ะ
คุณนัตยาค่ะ
นัตยาไปค่ะ
คุณน้องค่ะ
น้องค่ะ
คุณหนูค่ะ เมย์ค่ะ
คุณเมย์ค่ะคนสุดท้ายขอบคุณมากนะคะ
เนี่ยวันนี้ลาหมดเบสหมดนะคะ
เย
เหมาเหมาให้นะคะ วันนี้อันนะคะ
้
อ่ะขอดูข้างในอีกทีนึง
ไม่
วันนี้ทั้งสามท่านทำได้ดีมากค่ะ
เออทำได้ดีแล้วพี่โอก็ก็ทำได้ดีนะคือทุกคนแบบว่าจูนอินดีมาก
แบ่งหน้าที่กันชัดเจนมาก
Today's menu is ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แต่ว่าในตู้เย็นมิงยังเหลืออยู่ได้อีกสองวัน มิงก็ยังโอเคอยู่
จานเล็กๆจานเล็กไม่เลือกจานเล็กตัว เออ อย่างนั้นแหละ ก็ไว้กลางๆก็ไว้กลางๆจานเนี่ย
เออถูกต้อง
เล็กๆมันก็ ข้างอีกอยู่เป็นอะไรอ่ะ เออ ไว้กลางๆแล้วก็เข้าไปดิ ดูที่มันพอดีถาดกับไมโครเวฟไหม
พอดีแล้วจ้า ว้ายแห้งแล้ว Yeah. Oh, package. Hello. Package. Thank you.
Anytime. Have a good day.
You too. ตกใจแม่งหัวใจเกือบวาย <laughs> ไม่ได้ expect ว่าจะมีใครมาหา Fabric or anything โอเค ห้ามจับตรงนี้ If your kit contains two swab, you only need to use one of them. Test on or before day two of your quarantine period. The day of arrival in England will be treated as zero. Test on or before day two. ในวันที่สองของการกักตัวนะคะ มิงก็จะต้องตรวจโควิดค่ะ โดยก่อนที่มาถึงเนี่ยมิงก็ได้สั่งชุด พี ซี อาร์ test นะคะ เพื่อให้มาส่งที่พักการกักตัวของมิง นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่มิงจะต้องทำ self swab test นะคะ ซึ่งก็ขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากก็ต้องอ่านขั้นตอนเยอะมาก แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ